สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกับช่องของผมเองนะครับวีรากร ไชยโยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผมสภาพลุยๆนะครับผมนี่ สภาพลุยๆเลยนะครับผม ตามสภาพขายตัดให้เลยนะครับคันนี้ 4 wheel ด้วยนะครับเป็น Mitsubishi Titan ปี 2005 จดปี 2006 นะครับผม แคปนะครับเครื่อง 4D 56 2005 4 wheel นะครับ2005 4 wheel ของมันเร็วเรียบร้อยนะครับเป็นไททันด้วย บอกได้เลยครับคันนี้ราคาก็คือถูกมากถูกที่สุดในตลาด นะครับ แต่ราคาเป็นยังไงสภาพก็ตามราคานะครับพี่ๆนี่นะครับแจ้งตามตรงเลยนะครับสีต้องทำทั้งคันนะครับผมนี่ เดี๋ยวพามาชมตำหนิเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เข้ามาเต็มๆนะครับผมนี่ไม่ต้องสืบนะครับผมนี่ โดนมาเต็มๆนะครับผมมีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับคันนี้ ก็ได้เป็นราคานี้นะครับคันนี้ 4 wheel ใช้งานได้ปกติเครื่องเกียร์ดีโอเคเลยนะครับคันนี้เครื่องเกียร์โอเคเลยเข้าไร่เข้าสวนเข้าดอยได้เลยนะครับผมภาษี ขาด2ปีนะครับ66หา67แล้วก็67ไป68นะครับผม สีต้องทำทั้งคันนะครับแต่ว่าถ้าได้ทำใหม่แล้วก็คือสวยงามนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้ ล้อก็เป็นยางปกติของตัวรถเลยนะครับได้ เขาเรียกว่าข้อข้างมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ ภายในก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับมีเบาะขาดด้านคนขับนะครับเปลี่ยนเบาะมาเป็นเบาะบิดนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แอร์นะครับมีลมแต่ว่าไม่เย็นนะครับก็แจ้งตามตรงนะครับเกียร์ธรรมดา 4 wheel อยู่ตรงนี้นะครับ แคปก็ถือว่าสวยๆอยู่นะครับผมยังโอเคเลยนะครับผม เข้าไร่เข้าสวนนะครับผมขึ้นตรงขึ้นดอยได้หมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็นมิตซูไททัน ตัวแรกนะครับผม ตัวแรกนะฮะ พามาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับผม DID Common Rail นะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ สวยๆเลยหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมแต่ว่าข้างโดนมาเต็มๆนะครับ แจ้งตามตรงครับผมซื้อขายรถกับผมนี่ไม่มีจกตาอยู่แล้วนะฮะ แจ้งกันตามตรงเลยนะครับผมรถต้องเก็บตรงไหนนะครับมีตำหนิตรงไหนมาบ้างนะครับแต่คันนี้เครื่องเกียร์โอเคเลยนะครับ4 wheel ใช้งานปกติ นะครับผมมีโดนแค่ด้านข้างฝั่งคนขับมานะครับ ลามไปถึงประตูนิดนึงนะครับผม ที่เหลือก็ เอาไปปั้นเอานะครับผมคันนี้ไปต่อมีกำไรแน่นอน เครื่อง common rail 2.5 นะครับผม 4D 56 นะครับผมเครื่องโอเคแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังดีกว่า นี่ยังไม่ฟังเสียงเลยนะครับผม ตามสภาพนะครับ ตามสภาพคันนี้ตามสภาพ ไมล์ 300,000นะครับ ไมล์ 300,000ความร้อนนิ่งๆนะครับผมกระจกนี่ไฟฟ้าออปชั่นเดิมโรงงานมีมาให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมเครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องนิ่มๆของมันเร็วซะด้วยนะฮะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 129,000 บาท 4 wheel เครื่อง common rail นะครับ ปี 05 นะครับผมจดปี 2006 นะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับผม นี่ไม่ใช่รถหลุดจำนำแต่อย่างใดถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับผมแต่ว่าสภาพก็ตามราคานะครับพี่ๆแจ้งกันตามตรงเลยนะครับ ไปเก็บงานมีกำไรแน่นอนครับผมคันนี้ สวยๆนะครับรถหน้าเดิมหลังเดิมด้วยนะครับ เก็บแต่สีครับผมสวยๆเลยห่อเบาะใหม่นะครับผม ไปขายยังมีกำไรนะครับพี่โอ้โห ว่าไปไททันราคา120,000ได้ 4 wheel นะครับ นี่ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ 4x4 มือ 2 หรือว่าขับ 2 ก็นำมาแลกเทิร์นกันได้นะครับผมราคา ดีแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เล่มชุดโอนครบรถอยู่101นะครับ สนใจติดต่อ 0926500292 นะครับ 129,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวแปะลิงก์รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับผมตัดสดนะครับพี่ๆตัดสดนะครับคันนี้ จัดกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมมีรถถูกรถ ราคาย่อมเยามาแนะนำให้แน่นอนนะครับผมกดติดตามของช่องไว้ได้เลยนะครับ กดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีรถหลายคันรอนำเสนอเลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ